สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง Up Comment ครับ สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้ ผมจะพาเพื่อนๆมาฟังความคิดเห็นของชาวอินโดนีเซีย แล้วก็ความคิดเห็นของเพื่อนบ้านอาเซียน ก่อนเกมการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศนัดที่ สอง ของศึก AFF suzuki cup สองพันยี่สิบ ระหว่างทีมชาติไทยแล้วก็ทีมชาติอินโดนีเซียนะครับ ก่อนที่เราจะไปฟังความคิดเห็นนะครับ เรามาฟังมาโนโพกิ้งเฮดโค้ชทีมชาติไทยที่ได้กล่าวในงานแถลงข่าวก่อนเกม AFF suzuki cup รอบชิงชนะเลิศนะครับ โดยทางมาโน่กล่าวว่า แน่นอนว่าเรามีเวลาเตรียมทีม สอง วันจากเกมก่อน เพราะฉะนั้นเราเน้นที่การฟื้นฟูร่างกาย ส่วนคนที่ไม่ได้เล่นก็ซ้อมตามปกติเพื่อให้ทุกอย่างพร้อมสำหรับเกมวันพรุ่งนี้ เราต้องตัดสินใจจัดตัวผู้เล่น เมื่อวานผมได้ย้ำว่ารอบชิงมันยังไม่จบผลการแข่งขันที่เราทำได้ดีในเกมแรกยังต้องทำต่อไปให้ดีอีกเกมหนึ่ง เราต้องการเริ่มเกมให้ดีอีกครั้ง เพื่อจบเลขสองให้สวยงามเหมือนกับเกมแรก โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองฟังความคิดเห็นของชาวอินโดนีเซีย แล้วก็ส่วนหนึ่งที่เป็นความคิดเห็นของเพื่อนบ้านอาเซียนนะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนเกมการแข่งขันที่กำลังจะเกิดขึ้น เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกนะครับ ท่านนี้เป็นชาวฟิลิปปินส์เขาแสดงความคิดเห็นว่า หวังว่าจะมีปาฏิหาริย์แม้ว่าอินโดนีเซียจะไม่ชนะทัวร์นาเมนต์นี้ ฉันหวังว่าพวกเขาจะสามารถยิงประตูเป็น สี่ ประตูต่อ สาม และฉันหวังว่าพวกเขาจะทำได้อย่างดีที่สุดในครั้งนี้ซึ่งเป็นเกมสุดท้าย และก็เป็นโอกาสสุดท้ายเพื่อสร้างประวัติศาสตร์ Good luck จากฟิลิปปินส์ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวอาเซียนท่านนี้เขาแสดงความคิดเห็นว่า มันเสียเวลาที่จะเล่นเลกที่สอง ผู้จัด เอ เอฟ เอฟ ได้โปรดมอบมันให้กับประเทศไทย ปาฏิหาริย์จะไม่มีวันเกิดขึ้น เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขาบอกว่า ยินดีด้วยช้างศึกไทย ทีมไทยได้แชมป์อย่างแน่นอน แค่อยากจะดูว่าอินโดนีเซียจะมีความพยายามแค่ไหนในการเล่นกับไทย เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ท่านนี้เป็นชาวอินโดนีเซีย เขาแสดงความคิดเห็นว่า ฉันหวังว่าอินโดนีเซียจะเป็นเหมือนกับบาร์เซโลนาที่กลับมาเอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงในแชมเปี้ยนลีก มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เป็นชาวอินโดนีเซีย เขาแสดงความคิดเห็นว่า จะชนะหรือแพ้มันไม่สำคัญ ภูมิใจในตัวหนุ่มๆของพวกเรา ยู ยี่สิบสาม การูด้าทีม อินโดนีเซีย ฉันรักคุณ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เป็นชาวอินโดนีเซียครับ เขาแสดงความคิดเห็นว่าปาฏิหาริย์มีอยู่จริงผมคิดว่าถ้าอินโดนีเซียทำประตูได้อย่างรวดเร็วและกดดันสูงด้วยความเข้มข้น ถ้าครึ่งแรกอินโดนีเซียนำ สองศูนย์ มันก็ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ในครึ่งหลัง มาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไป ชาวอินโดนีเซียท่านนี้เขาแสดงความคิดเห็นว่า มันจะแชมป์หรือไม่เราก็เชียร์ทีมอินโดนีเซียเสมอ ต้องยอมรับว่าระดับของไทยยังเหนือกว่าอินโดนีเซียแต่ว่าเลกที่สองแม้ว่ามันจะยากแต่ว่าเราจะสู้ต่อไปบราโวอินโดนีเซียเคารพประเทศไทยเราขอแสดงความนับถือ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เป็นชาวมาเลเซียเขาแสดงความคิดเห็นว่า แอดมินโพสต์แบบนี้มันไม่ฉลาด ในความเป็นจริงก็คือทีมชาติไทยสามอินโดนีเซียศูนย์ผลรวมเป็นทีมชาติไทยเจ็ดอินโดนีเซียศูนย์ เรามาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับท่านนี้มาจากอินโดนีเซียเขาบอกว่า อินโดนีเซียจะชนะ สี่ศูนย์ หลังจากนั้นจะดวลจุดโทษชนะไทย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เป็นชาวอินโดนีเซียครับเขาแสดงความคิดเห็นว่า ปาฏิหาริย์มีจริงขอจงพยายามการุนด้าหนุ่มพวกเราสนับสนุนคุณ มาต่อกันที่ความคิดเห็นชาวอินโดนีเซียท่านต่อไป ฉันขอทำนายว่าไทยแลนด์จะเป็นแชมป์และขอให้คำทำนายของฉันนั้นมันผิด เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ความคิดเห็นนี้เป็นของชาวเวียดนามเขาแสดงความคิดเห็นว่า ไทยแชมป์ครั้งที่หก อินโดนีเซียรองแชมป์ครั้งที่หก มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เป็นชาวอินโดนีเซียเขาแสดงความคิดเห็นว่า ขอให้มีปาฏิหาริย์เกิดกับอินโดนีเซีย มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับท่านนี้เป็นชาวอินโดนีเซียเขาแสดงความคิดเห็นว่าอย่ายอมแพ้ทีมการุด้าเราจะสนับสนุนด้วยคำอธิษฐานที่ดีที่สุดและความปรารถนาดีขอให้โชคดี มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เป็นชาวเวียดนามนะครับ โดยเขาแสดงความคิดเห็นว่า ทีมไทยนั้นแข็งแกร่งอินโดนีเซียมีคุณภาพไม่พอพวกคุณจงฝันต่อไป มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เป็นชาวอินโดนีเซีย อินโดนีเซียจะ comeback ด้วยห้าประตูสำหรับนัดชิงชนะเลิศเลกที่สองผลรวมไทยหกอินโดนีเซียห้า เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไปครับท่านนี้เป็นชาวเวียดนาม เขาแสดงความคิดเห็นว่า อินโดนีเซียไม่ใช่ลิเวอร์พูลไทยจะชนะ สามศูนย์ รวมผลสกอร์เจ็ดประตูต่อศูนย์ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไป ท่านนี้เป็นชาวอินโดนีเซีย เขาแสดงความคิดเห็นว่า แม้ว่าอินโดนีเซียจะไม่ใช่แชมเปี้ยน แต่ฉันก็ยังภูมิใจ เพราะนั่นก็คือเป้าหมายของทัวร์นาเมนต์นี้ รอบคัดเลือก รอบรองชนะเลิศ เรากำลังรอสิ่งใหม่ๆต่อไป เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับ โดยความคิดเห็นนี้เป็นชาวอินโดนีเซียนะครับ เขาบอกว่า แม้ว่าอินโดนีเซียจะแพ้ไทยในรอบชิงชนะเลิศ แต่ฉันก็ยังสนับสนุนประเทศอินโดนีเซียของฉันอยู่ อย่างไรก็ตาม ทีมหนุ่มการูด้าอินโดนีเซียพยายามเข้ารอบสุดท้ายแล้ว ดีมากๆ แต่ฉันหวังว่ามันจะมีปาฏิหาริย์ในเลกที่สอง ยังรักทีมชาติการูด้าอินโดนีเซีย เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ โดยชาวอินโดนีเซียท่านนี้ก็ได้มากล่าวชื่นชมแฟนบอลทีมชาติไทยนะครับ โดยเขาบอกว่า ผมขอให้เครดิตแฟนๆชาวไทยที่มีความถ่อมตัว ยินดีด้วยจากอินโดนีเซีย คุณชนะการแข่งขันไปแล้ว เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เป็นชาวอินโดนีเซีย ภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ แต่จะเป็นไปได้หากช้างศึกประเมินครุฑหนุ่มต่ำเกินไป มาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ท่านนี้เป็นชาวอินโดนีเซียนะครับ เขาบอกว่า เกมนี้มันจบตั้งแต่เลกแรก ต่อให้ไทยเดินเล่น ไทยก็ยังเป็นแชมป์ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวอินโดนีเซียท่านนี้เขาแสดงความคิดเห็นว่า อินโดนีเซียดีกว่าเวียดนาม พิสูจน์แล้วว่าอินโดนีเซียเข้ารอบสุดท้าย และเวียดนามเข้ารอบรองชนะเลิศเท่านั้น ฮ่าฮ่าฮ่า มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ อินโดนีเซียและไทยเป็นเพื่อนแท้ ในนัดสุดท้ายของเลกแรกและนัดต่อไป ทีมอินโดนีเซียจะได้เรียนรู้มากมายจากผู้เล่นชาวไทย เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นของชาวอินโดนีเซียท่านต่อไป ท่านนี้เขาบอกว่า ประเทศไทยมีผู้เล่นที่มีประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากมาย ในขณะที่อินโดนีเซียมีผู้เล่นอายุน้อยที่เพิ่งสร้างทีม และก็มีประสบการณ์ไม่มาก แต่ว่าอินโดนีเซียสมควรได้รับการชื่นชมสำหรับความสำเร็จในการเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศ ไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไร ฉันจะสนับสนุนอินโดนีเซียอย่างเต็มที่ต่อไป เชียร์อินโดนีเซียและไทย ฉันสนุกกับแมตช์นี้อย่างมีความสุข โอเคครับ เราจะมาปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นของชาวอินโดนีเซียท่านนี้นะครับ โดยเขาแสดงความคิดเห็นว่า ไทยเป็นทีมที่แข็งแกร่งกับผู้เล่นรุ่นเยาว์ชาวอินโดนีเซีย นัดล่าสุดที่อินโดนีเซียแพ้ไทยมันไม่ได้น่าผิดหวัง แต่ว่าแค่สนุกกับการแข่งขัน หวังว่านัดที่สองอินโดนีเซียและไทยจะสานต่อมิตรภาพของพวกเขา อินโดนีเซียและไทยเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด โอเคครับ นั่นก็คือความคิดเห็นของชาวอินโดนีเซีย แล้วก็ส่วนหนึ่งเป็นความคิดเห็นของชาวอาเซียนที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับ สำหรับเกมในรอบชิงชนะเลิศนัดที่ สอง ระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติอินโดนีเซียนะครับ จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ครับผมนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ